สวัสดีครับ ช่างต้อมเพชรบุรีครับ วันนี้ก็นะครับมาคว้านแข้งเวฟร้อยสิบไอนะครับดีมซุปเปอร์คัพนะครับ ตัวนี้ก็แข้งเหมือนกันนะครับ ตัวเดียวกันก็ ลูกค้าต้องการใส่ลูกห้าแปดนะครับ ผมปอกหกเอ็ดครึ่งเลยนะครับอันนี้เราก็จะคว้านเกือบหกสองเลยนะครับ ผมประมาณหกเอ็ดจุดแปดนะครับผมเดี๋ยวมาดูวิธีการคว้านเลยครับผม ตอนนี้ส่งมาทำได้นะครับผม อยู่ไกลๆต่างจังหวัดนะครับ วันเดียวเสร็จนะครับ พร้อมส่งกลับให้นะครับ หรืออยู่ละแวกใกล้เคียงก็ วิ่งมาทำได้นะครับ รอรับกลับได้เลยนะครับ ตัวนี้ ครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง กินไปสักประมาณสามมิลก่อนนะครับผมข้างละ หนึ่งจุดห้า มิลนะครับ เพื่อที่จะดูแนวครับว่า มัน กินด้านใดด้านหนึ่งมากไปหรือเปล่านะครับผม ก็เดี๋ยวดูแนวมันก่อนนะครับ จะได้ปรับขยับได้นะครับ อ่ะไปแบบเร็วๆเลยนะครับ ตีนเสื้อ หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับ ความลึกอยู่ประมาณแค่สิบแปดมิลนะครับผมไม่ลึกนะครับผมอยู่ประมาณสิบแปดมิล ไม่เกินยี่สิบมิลนะครับผม ก็เดี๋ยวคว้านต่อครับ อ่ะอันนี้ครั้งที่สองนะครับ ครั้งที่สองก็จะกินค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับผม เพราะว่า ของเดิม หนึ่งร้อยสิบ ไอ มาประมาณ ห้าสิบหกกว่านะครับ ประมาณห้าสิบหกไม่ถึงห้าสิบเจ็ด นะครับผม คว้านออกไปอีกก็ ไม่เกินหกมิลนะครับหกเอ็ด หกสองประมาณเนี้ยนะครับผม ก็เสร็จแล้วนะครับ คว้านง่ายครับ หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับ เพราะว่าเสามันจำกัดนะครับผม คว้านเยอะก็ทะลุเสาเสื้อเลย นี้ไปแบบเร็วๆเลยนะครับ จะคว้านเร็วกว่าครั้งแรกนะครับ เพราะว่าครั้งแรกจะดูทรงก่อนนะครับ ว่ามันเอียงซ้ายเอียงขวาเอียงหน้าเอียงหลังหรือเปล่า อ่านี่ครับ ครั้งสองก็ไม่ถึงหนึ่งนาทีครับ ก็เสร็จแล้วนะครับผม อันนี้ได้ศูนย์หมดแล้วนะครับผม ทีนี้ก็ ปล่อยมีดยาวเลยนะครับผม อันนี้ก็เอาสุดสุดเสาเสื้อไปเลยนะครับผม สุดเสามันก็จะอยู่ประมาณหกเอ็ดครึ่งหกสองอะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ เนี่ยลงไปเนี่ยสุดเสาเลยนะฮะแต่ว่ายังใส่บูทได้อยู่นะ บูทไม่ขาดนะ ใส่บูทเสาเสื้อได้อยู่ครับ นี่คือการคว้านแบบสุดๆหลักเลย เดี๋ยวมาดูกันครับว่า มันจะขนาดเท่าไหร่ครับ คว้านสุดหลักแบบนี้นะครับ อ่าเฉียดกับทุกหลักเลย ยกเว้นหลักล่างนะครับ หลักล่างมันจะห่างจาก ปลอกสูบเยอะหน่อยนะครับผม เพราะว่า ปลอกสูบมันจะเยื้องขึ้นบนนะครับ โดยปกติของรถเกือบทุกรุ่นเลยนะครับ เครื่องยนต์เสื้อสูบมันจะเยื้องขึ้นด้านบนนะครับผม อันนี้กินเยอะครับผม คว้านเห็นเป็นเส้นเลยเห็นไหม เห็นเป็นขั้นเลยครับ กินเยอะมาก ข้างละประมาณสองมิลครับผม ครั้งเดียวก็ประมาณสี่มิลเลยนะครับ ก็กินเยอะจะเดินได้ช้านิดนึงนะครับ อ่ะเสร็จเรียบร้อยครับ มีหลายคนถามครับว่าลูกเดิมระเบิดแข้งได้ไหมนะครับ ลูกเดิมนะ อยากปอกเดิมอยากใส่แข้งโตนะครับผมก็ได้นะครับ ระเบิดเผื่ออนาคตไว้ เผื่อไว้ข้างหน้าเราทำลูกโต เราได้ตีปอกทำเสื้อฝาอย่างเดียว นะ แข้งเราไม่ได้ต้องผ่าระเบิดนะครับผมสำหรับรถชักเดิมนะ ถ้ามียืดชักก็ ต้องผ่า <laughs> เอาข้อเหวี่ยงมาทำอยู่แล้วนะครับ อ่ะทีนี้เราก็วัดดูครับ ที่เรากะตั้งใจไว้นะครับ ประมาณหกเอ็ดหกสองนะครับผม อ่า เพราะว่าปอกหกเอ็ดครึ่งนะครับผมเนี่ย นะครับผมหกเอ็ดจุดเก้าเนี่ยได้เลย นะครับผมไม่เกินหกสองนะ อ่า หกสิบเอ็ดจุดแปดจุดเก้าประมาณเนี้ยนะครับ อ่า นี้วัดถ่างไม่ไม่ดีหน่อยก็จะห่างกันจุดสองจุดนะครับผม อ่า ถ้าถ่างเยอะๆหน่อยก็ ประมาณจุดแปดจุดเก้าประมาณเนี้ยนะครับผม อันนี้ได้แล้วนะครับ ใส่ปอกหกหกหนึ่งจุดห้านะครับผมหกเอ็ดจุดห้า ก็สนใจมาทำได้นะครับผมไม่เกินหกนาทีก็เสร็จแล้วนะครับผมอันนี้นะครับ ประมาณห้านาทีนะครับ โดยส่วนใหญ่นะครับล้วงแข้งตัวหนึ่ง